สลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะแนะนำ FC นะครับที่ถามเข้ามานะครับ การ กรีดยางนะครับ ให้น้ำยางมันออกดีนะครับ มันมีเทคนิค ที่ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่แต่ละคน จะ มีเทคนิคในการกรีดไม่เหมือนกัน นะครับ แต่เทคนิคของผม ในการกรีดยาง ผมเน้นเอาความจริงนะครับ คลิปผมทุกคลิปนะครับเนี่ยครับจิกเข้าไปให้ลึก แล้วกรีดกระตุกมาอย่างนี้ เท้าเราก็ค่อยๆขยับไปนะครับ ไม่ต้อง ไป เป็นตัวตั้งตัวตีอะไรมากมายนะครับ เพราะหน้ายางเราแค่ก้าวเท้าไม่กี่ก้าวเองนะครับ ตอนจิกก็พยายามเอียงตะแคงมีดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ เดือยมีดนะครับ เข้าไปให้ลึกที่สุด ให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญและเวลากรีดมาเราก็ ค่อยๆใช้ แก้มนะครับ ที่พุงมีดทางด้านนอกนะครับกรีดเบียดมานะครับเนี่ยพุง แก้มตรงนี้นะครับ ผมจะ สุ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าไม่สุ่ม ถ้าแต่งไม่สุ่มคมเข้าไปมันจะกรีด จิกไม่เข้านะครับ ตรงที่เป็นแผลอย่างนี้นะครับ เป็นแผลเน่านะครับ ไม่ได้เป็นแผล ที่เกิดจากการกรีดบาด เป็นแผลเน่าในช่วงฤดูฝน เนี่ยจิกให้ลึกนะครับ ตะแคงมีดนิดนึง แล้วค่อย ค่อยๆ ดึงมีดนะครับ หน้าสูง อย่างนี้ ก็สามารถที่จะ กรีดไม่ให้บาดได้นะครับ ไม่ให้เข้าแกนได้ แต่มันก็จะมีบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้ายางสูงสุดเอื้อมนะครับ เราไม่ต่อด้ามมีด แล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับเอียงมีดจิกให้ลึกแล้วก็ค่อยๆดึงมานะครับ พร้อมๆกระตุกเปลือกให้มันขาด ยาง ของผมมันก็จะ ออกดีอย่างนี้นะครับ ทุกปี ปีนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ ดูน้ำยางนะครับเต็ม ออกมาเต็มทุกท่อเลย ต้นนี้เป็นยางหน้าแรกนะครับที่เพิ่งเปิด เพราะว่า ต้นมันเล็กผมก็ไม่เปิด หน้าสูงๆอย่างนี้ ตรงนี้เป็น ตุ่มนะครับเป็นตุ่มเป็นตาใหญ่นะครับแล้วก็ ปีที่แล้วเน่าเยอะนะครับปีนี้ก็ดีหน่อย ตั้งแต่ใช้ ดินหมักนะครับอาจารย์ต้นทา เปลือกหนาขึ้นเยอะ ท่อน้ำยางก็เปิดดีนะครับ ขยายท่อน้ำยางได้ดีมากนะครับดินหมักอาจารย์ต้น กับน้ำหมัก สูตร2อาจารย์ต้น เนี่ย น้ำยางที่ฉีด แล้วมันยังไม่หยุดไหลตอนที่มาเก็บแล้วก็รองถ้วยไว้นะครับก็ได้ เป็นทำขี้ยางได้นะครับ ทำขี้ยางได้ มันจะช้าหน่อยตอนเรามากรีดเราต้อง ลอกขี้ยางออกจากถ้วยยางนะครับ เวลากรีดนะครับผมจะตะแคงมีดนิดนึง ตอนกรีดมาก็ ถ้าหน้าสูงนะครับเราก็ต้องตะแคง มีดนิดนึง ฟังเสียงดูเปลือกนิ่มมากนะครับ ยางแก่อย่างนี้ถ้า ไม่ดูแล ให้ต้นยางสมบูรณ์ดีนะครับ มันจะ เปลือกมันจะแข็ง ปีที่ผ่านๆมาก็แข็งนะครับเปลือกก็แข็งกว่านี้ แต่หลังจากที่ใช้ ดินหมัก กับน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นนะครับ ดินหมักผมใช้ทา ส่วนน้ำหมักใช้ฉีดพ่นลำต้นนะครับ มันจะเข้าไปช่วยบำรุงเปลือก ส่วนดินหมักจะช่วยรักษาหน้ายางนะครับขยายท่อน้ำยาง สร้างเนื้อเยื่อใหม่ สร้างเปลือกใหม่ได้ดีนะครับ เปลือกนิ่มๆแล้วก็มันไม่เมื่อยนะครับไม่เมื่อยแขน กรีดพันกว่าต้นก็ ไม่เมื่อยนะครับ นี่คือนะครับ ขวดน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นนะครับ ขวดน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นนะครับ ขวดนี้ ราคา399 บาทนะครับส่งฟรี บริการเก็บเงินปลายทาง นะครับส่วนดินหมักนะครับดินหมักก็จะเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ เอามาละลายนะครับละลายน้ำ เพื่อทำการทาหน้ายางนะครับละลายให้เป็นเนื้อครีมนะครับ ถ้าให้ดีก็ผสม เพื่อความเข้มข้นก็ให้ผสม น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นเข้าไปด้วยนะครับประมาณ5 ฝา 6 ฝานะครับแล้วแต่ มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ผม ใช้ ผสมเข้าไป60 ฝานะครับ ผลตอบรับดีมากนะครับดีมาก เปลือกหนาขึ้น เปลือกยางหนาขึ้นเนื้อเยื่อเจริญก็หนาขึ้น แล้ว ผมทานะครับ เนี่ยรอยนะครับเนี่ยรอยทารอยดินนะครับ ดินหมัก รอยดินหมัก แต่หลังจากที่ ทาก็ ไม่ได้กรีดนะครับฝนตก น้ำฝนจะล้างหมดนะครับ ดินนะครับ ก็มีบางส่วนที่ยังติดอยู่ที่หน้ายางแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันมีน้ำหมัก อยู่ด้วยนะครับ มันก็สามารถที่จะซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อในเปลือก ตรงนี้เป็น ท่อนที่เคยกรีดมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง เนื้อเยื่อหนาขึ้น กรีดง่ายขึ้นนะครับ กรีดง่ายขึ้นมากเลย นี่มาดูนะครับ ดินหมักนะครับดินหมักราคา299 บาทนะครับ มีค่าส่งอีก50นะครับบวกค่าส่งอีก50ก็เป็น ราคาที่ เกษตรกรจับต้องได้นะครับ ใช้แล้วได้ผลดี ต้นนี้เป็นยางพาราพันธุ์ โบราณนะครับไม่ได้ทำการติดตานะครับ ดู น้ำยางที่มันไหลออกมา น้ำยางข้นดีนะครับ ที่ ยางที่หน้ายาง มีทุกต้นเลย มันต้องลอกขี้ยางก่อนกรีด เสียดายปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้ทาดินหมักอาจารย์ต้น หน้ายางเสียหาย นี่นะครับ เปลือกนิ่มนะครับ ใช้มีดแค่มีดน้ำหนักเบาๆ อย่าง 99 โอเครุ่นคอบางนะครับได้ สบายเลย ถ้าเปลือกแข็งมีดเบาๆมันจะกรีด ไม่ค่อยเข้านะครับ อีก หน้ายางนะครับตะแคงมีดตอนกรีดมาก็ตะแคงมีดนิดนึงนะครับ ตะแคงมีดนิดนึง เพื่อไม่ให้ พงมีดด้านนอกนะครับมันเข้าไปเบียดหน้ายางจนเกิน เพราะว่าบางท่านไม่ได้สุ่มคมนะครับ มาถึงก็ เวลา ที่หัวมาถึงก็ ตั้งมีดก็ กรีดมาเลยนะครับไม่ได้จิกเหมือนผม ผมตะแคงมีด จิกเข้าไปให้ลึกนะครับแล้วตวัดออก กรีดมา สายตาเรา มองตรงที่เราจะกรีดนะครับตรงหน้าคมมีด หรือใครจะ มองไป ที่ เดือยมีด ก็ได้นะครับ ส่วนมากก็จะต้องเล็งไปที่เดือยมีดนะครับ นี่มองไปที่เดือยนะครับเอียงมีดนิดนึง ใช้ดินหมักอาจารย์ต้นจะ กรีดง่ายแน่นอนนะครับเปลือกยางนิ่ม สำคัญก็คือ เมื่อเปลือกยางนิ่มเราจะกรีดง่าย จับมีดเบาๆนะครับ นี่กรีดมาอย่างนี้ ยางข้น ทุกต้นเลยนะครับข้นดีมาก ใครจะสั่งซื้อน้ำหมักอาจารย์ต้นดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ ก็สามารถโทรสั่งซื้อ กับอาจารย์ต้นโดยตรงได้เลย ผมจะคอมเมนต์ เบอร์โทรอาจารย์ต้นไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปหาดูได้ผมจะปักหมุดไว้ หรือจะคอมเมนต์ถามมาก็ได้นะครับผมจะตอบ ให้ อาจารย์ต้นก็มีช่อง YouTube อยู่นะครับ ที่ ลงเกี่ยวกับ น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นแล้วก็ดินหมัก อาจารย์ต้น ก็เข้าไปหาดูได้นะครับผม ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับ ชื่อช่องของอาจารย์ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ สอบถามอาจารย์ต้นไป นะครับว่าชื่อช่องชื่ออะไรนะครับ เพราะเป็นภาษาอังกฤษผมก็ อ่านไม่ออกนะครับ ก็อยากให้อาจารย์ต้นเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นภาษา ที่ เราเข้าใจได้ง่ายนะครับ ชื่อช่องที่เราจำได้ง่าย ผมจะได้แนะนำ FC เข้าไปติดตามนะครับ ดู ว่าเป็นอย่างที่ ผมรีวิวหรือเปล่านะครับ <coughs> เหมือนกับมีดนะครับน้ำหมักเหมือนกับมีดการกรีดก็เหมือนกัน ผมจะบอกไปตามความจริงนะครับตามความรู้สึกจริงๆ บางท่านที่ดูแล้วยังกรีดไม่ได้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่มีดนะครับ มีดที่ท่านแต่ง มี FC อยู่คนหนึ่งนะครับอยู่ น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกาญจนบุรีนะครับ หรือว่าจันทบุรีผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนมากที่ดูก็จะ กรีดเป็นกันทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้กรีดสวยมีการ ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับดีใจ ใครที่ใช้น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นดินหมัก อาจารย์ต้นนะครับ ยัง ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นผมก็ดีใจนะครับดีใจมากนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วย ใช้ดีแน่นอนนะครับยางที่ อากาศแห้งแล้ง ต้องใช้นะครับ น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นฉีดพ่นมันจะไปเพิ่มก๊าซนะครับ ในท่อน้ำยาง ทำให้น้ำยางไหลดีเปลือกมันไม่แห้งนะครับ ยางที่ไม่ออกเปลือกมันแห้งนะครับ ท่อน้ำยางมันจะ ไม่ขยาย เปลือกมันไม่นิ่มนะครับสังเกตดูได้เวลาเราไปกรีดเปลือกมันแข็งยางจะไม่ค่อยออก ท่อน้ำยางมันไม่เปิด กรีดมาง่ายๆนะครับ บางคน กรีด ใช้พุงมีดทับหน้ายางมาเลยนะครับก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงที่หัว ไม่สามารถที่จะจิกให้ลึกได้เพราะว่า พุงมีดนะครับมันเข้าไม่ถึง ต้องใช้เดือยมีดนะครับเวลาจิก ตะแคงมีด แล้วจิกเข้าไปนะครับ ตวัดออก มันจะลึกนะครับ ชิดเนื้อเยื่อจะเดิน ยางมันจะไหลช้าหน่อยนะครับ เพราะน้ำยางมันข้น ถ้ายาง น้ำยางไม่ข้นนะครับเปอร์เซ็นต์ไม่ดี น้ำหนัก ถ้าทำขี้ยางก็ ขี้ยางมันจะเบานะครับ นี่นะครับ ผมตะแคงนะครับตะแคงมีด เดี๋ยวจะให้ดูทางมุมขวามือนะครับ ตะแคงมีดยังไงนะครับ อยากลอกขี้ยางออกนิดนึง ขี้ยางมันอยู่ในถ้วยนะครับ เวลาเรามาเก็บ ยางมัน ยังไม่หยุดไหลเราก็ ต้องรองถ้วยไว้ เพื่อที่จะ ได้ขี้ยางอีกนะครับ แต่มันจะช้าตรงที่เราต้องลอกขี้ยาง เรียบร้อยนะครับ ถ้วยยางแตกแล้ว ผมกดมีดเข้าไปมันกินนะครับ ถ้วยแตกแล้ว เดี๋ยว ต้องเอียงลองนะครับ เดี๋ยวดูก่อนตรงไหน ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้วยมันเก่าแล้วด้วย มันก็กรอบโดนแดดนะครับ เนี่ยเวลา กรีด ตะแคงอย่างนี้นะครับจิกตอนจิกหน้า ดึงมาสั้นๆนะครับไม่ต้องดึงยาว ถ้าดึงยาว หน้ายางจะไม่เสมอนะครับ ขออภัยนะครับ หน้ายางจะไม่เสมอเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรงนู้น นะครับทางด้านขวามือนะครับทางด้านหลัง นี่นะครับ ตะแคงมีด จิกหน้ายาง ตวัดออกนะครับ กรีดให้ได้อย่างนี้ทุกวันนะครับหน้ายางมันก็จะสวย เวลาเราจิกหน้ามันจะไม่ล้ำนะครับไม่ล้ำไปเส้นไปข้างหน้านะครับ ผมก็เล็งนะครับสายตา เล็งตรงเดือยมีดนะครับ ต้นที่มี ดินหมักติดหน้ายางนะครับ ยังมีดินหมักติดหน้ายางเดี๋ยวมาดู ว่า ยางจะไหลยังไง ก็ต้นนี้มีขี้ยางอยู่ในถ้วยเยอะนะครับ เพราะว่าต้นหนึ่งผมแบ่งครึ่งนะครับต้นนี้ยางโดนไฟไหม้นะครับ ดีที่ได้น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นเนี่ยครับ ดินหมัก เนี่ยยังตะแคงมีดนะครับ ตะแคงมีดตอนกรีดมาอย่างเดียวนะครับ ตอนที่ กรีดมาก็ให้มัน ตั้งฉากนิดนึงนะครับนี่น้ำยางไหลนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ